สำหรับคนที่ผ่านเข้ามาดูคลิปของอาจารย์ฟ้าในวันนี้ คุณคือผู้โชคดีที่มีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภในการเสี่ยงลาภนะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้รับโชค ได้รับรางวัลจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คุณจะมีลาภใหญ่ มีโชคลาภก้อนใหญ่ขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ อาจารย์จะทำนายจากไพ่ยิปซีนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะรวมไพ่นะคะ แล้วก็ดูสดๆเลยนะคะว่าพลังงานของไพ่อยากจะบอกว่าคุณจะมีลาภก้อนโตขนาดไหนนะคะ ลาภใหญ่ขนาดไหน แล้วก็มีเลขมงคลที่เหมาะสำหรับคุณเลขอะไรบ้างนะคะ โชคที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ ว่าจะเป็นโชคใหญ่ขนาดไหน ก้อนโตก้อนใหญ่ขนาดไหนในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ คุณอาจารย์เปิดมาอาจารย์ก็ตกใจเลยนะคะ เก้าเหรียญค่ะ นอกจากคุณจะเป็นคนที่โชคดีแล้วที่ผ่านเข้ามาเจอคลิปของอาจารย์ ไพ่เก้าเหรียญนี่เป็นเงินก้อนโตก้อนใหญ่เลยนะคะ เนี่ย การเสี่ยงโชคในครั้งนี้วันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คุณจะเป็นผู้โชคดีจะเป็นเศรษฐีค่ะ เก้าเหรียญ อาจารย์เปิดสดๆเลยนะคะ นี่นะคะ ไพ่เก้าเหรียญนะคะ ไพ่ใบที่สองก็เป็นไพ่เงินอีกค่ะ นี่นะคะ เป็นไพ่เงิน King of Pentacles ค่ะ เงินทั้งนั้นเลยค่ะ ใบสุดท้ายนี่ Knight of Wands นะคะ เห็นไหมคุณ ไพ่เนี่ยบ่งบอกเลยว่า คุณคือผู้โชคดีที่กำลังจะเดินไปรับเงินก้อนโตค่ะนะคะ เงินก้อนโตค่ะ ส่วนเลขที่จะเป็นเลขที่คุณจะเอ่อเป็นเลขมงคลสำหรับคุณเลย อาจารย์บอกให้เลยว่ามีเลขเก้านะคะ มีเลขหนึ่งค่ะนะคะ ที่จะเป็นเลขเด่นในดวงชะตาของคุณค่ะนะคะ อาจารย์อยากจะให้คุณเอ่อน้อมรับพลังงานและสิ่งดีๆในวันนี้ไปนะคะ เพราะว่าเป็นโชคใหญ่สำหรับคุณค่ะ การดูดวงในวันนี้เป็นการดูดวงแรนดอมนะคะ แล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ถ้าคุณเห็นว่าเป็นพลังงานที่ดีๆ แล้วก็คุณคิดว่าตรงกับดวงของคุณและเป็นโชคของคุณ ก็ขอให้คุณพิมพ์น้อมรับคำทำนายไปนะคะ อาจารย์ขอให้คนที่ผ่านเข้ามาดูคลิปของอาจารย์ในวันนี้ โชคดีเหมือนที่ไพ่สื่อพลังงานออกมานะคะ ขอให้โชคดีมีโชคในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้า ร้อยหกสิบเก้า แล้วก็รับเงินก้อนโตโชคก้อนโตด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดหัวใจ กดแชร์ให้กับคลิปของอาจารย์นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดในการชมคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ